สวัสดีครับวันนี้กลุ่มพวกผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า สิมิลัน ซึ่ง สิมิลัน เนี่ยคือระบบที่ประมาณสุขภาวะทางจิตของประชาชนในภาพรวม ที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐ โดยใช้ข้อมูลจากสื่อสังคมออนไลน์ที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน คำถามก็คือว่าแล้วการทำงานเริ่มจากอะไร ซึ่งการทำงานเนี่ยจะเริ่มจากการที่ผู้ใช้เนี่ยเพิ่มนโยบายที่ต้องการศึกษาลงไปในระบบ ซึ่งการเพิ่มตัวนี้เนี่ยจะเป็นในเชิงของชื่อและ keyword ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับนโยบายนั้นๆ ต่อมาเนี่ยระบบเนี่ยจะนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาค้นหาข้อมูลจากสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook หรือ Twitter ต่อมาเนี่ยระบบจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงสุขภาวะทางจิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์และความรู้สึก หรือแม้แต่ความเสี่ยงในการฆ่าตัวตาย ซึ่งเราจะดูเป็นรายข้อความที่ได้รวบรวมเข้ามา สุดท้ายครับ ระบบเนี่ยจะนำการวิเคราะห์เหล่านั้นเนี่ยมาแสดงผลให้ผู้ใช้ได้รับทราบผ่านทางเว็บแอปพลิเคชัน ครับและนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ สิมิลัน การทำงานทั้งหมด ต่อมาครับ กลุ่มผู้ใช้ของเราที่เราได้ตั้งไว้เนี่ยเรามีทั้งหมดอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือผู้ที่ปฏิบัติงานด้านสุขภาพต่างๆ ซึ่งเขาเหล่านี้เนี่ยสามารถนำการวิเคราะห์ของเราเนี่ยไปใช้ในการประกอบการรักษา ต่อมาเนี่ยจะเป็นกลุ่มของผู้กำหนดนโยบายรัฐ ซึ่งผู้เขาเหล่านี้เนี่ยสามารถนำการวิเคราะห์ของเราเนี่ยไปปรับปรุง เพื่อสร้างนโยบายใหม่ หรือปรับปรุงนโยบายเดิมที่มีอยู่แล้วให้ดีให้ตอบโจทย์ประชาชนมากขึ้น ครับนี่คือประโยชน์ทั้งหมดต่อแต่ละกลุ่มนะครับ
สำหรับในส่วนของการทดลอง เราได้ทำการทดลองเพื่อค้นหาโมเดลที่มีประสิทธิภาพในการทำ Text Classification ได้ดีที่สุด โดยประเภทของโมเดลที่ใช้ในการทดลองนั้นมี Machine Learning Model ซึ่งประกอบไปด้วย Naive Bayes Logistic Regression Random Forest และ SVM ส่วน Deep Learning นั้นก็จะประกอบไปด้วย LSTM Bidirectional LSTM CNN LSTM และส่วนสุดท้ายก็คือ State of the Art Model ซึ่งก็คือ BERT ซึ่งเป็นโมเดลที่นิยมใช้ในงานในด้าน NLP มากที่สุดในปัจจุบันนี้ครับ ต่อไปในส่วนของ Dataset ที่นำมาใช้ในการทดลองนั้น เราได้ทำการรวบรวม Dataset ภาษาอังกฤษจาก paper ที่มีการตีพิมพ์และเผยแพร่ให้สามารถใช้กันได้ทั่วไป โดย Categories ของ Dataset ที่นำมาใช้นั้นประกอบไปด้วย แนวโน้มภาวะซึมเศร้า อารมณ์ ความรู้สึก และแนวโน้มในการฆ่าตัวตาย โดยมีจำนวนของคลาสและจำนวนของ Message ตามที่ได้ปรากฏในตารางนี้นะครับ ต่อไปในส่วนของผลการทดลอง ตารางที่แสดงอยู่นี้เป็นตารางเปรียบเทียบ F1 score ของแต่ละโมเดลในทุก categories ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะเห็นได้ว่าตัว Fine Tuning BERT Model นั้นเป็นโมเดลที่มี F1 score สูงที่สุดในทุก categories นะครับ หลังจากนั้นเราได้ทำการ ทำ sample validation เพื่อประเมิน fine tuning BERT model ว่ามีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่ง โดย sample dataset ที่นำมาใช้ในการทดสอบนั้นรวบรวมมาจากข้อความในโซเชียลมีเดียและได้ทำการ label ตามแต่ละคลาสในทุก categories ด้วยตัวพวกเราเอง โดยผลลัพธ์ที่ได้นั้นออกมาในค่าของ precision, recall และ F1 score โดยจะเห็นได้ว่า F1 score ที่นั้นมีค่าต่ำกว่าที่ทำการทดลองในช่วงแรก อันเนื่องมาจากการที่เราต้องนำข้อความภาษาไทยมาผ่านโมเดลแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้สามารถใช้งานผ่านโมเดลได้ครับ และส่วนสุดท้ายก็เป็นในส่วนผลการทดลองจากการวัดค่า correlation ระหว่างข้อมูลจำนวนผู้ป่วยทางจิตเวชจากกรมสุขภาพจิต และข้อมูลจำนวน mental signal ที่ตรวจจับได้จากข้อมูลโซเชียลมีเดีย โดยในช่วงเดือนธันวาคมปี 2019 จนถึงมีนาคมปี 2020 ซึ่งเป็นกรณีศึกษาในช่วงที่โควิด -19 เริ่มระบาดในประเทศไทย นั้นจะมีค่า correlation อยู่ที่ 0.88 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ demo ครับ
ทีนี้จะมาต่อด้วยส่วน demo กันนะครับ โดยที่เราจะใช้นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการสาธิตครับผม ก็เมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบกับข้อมูลของนโยบาย ตัวสถิติโดยภาพรวมของนโยบาย คำที่พบบ่อย แล้วก็กราฟแสดงความถี่ของข้อความที่คาดว่าเกี่ยวกับนโยบาย นอกจากนั้นยังมีเป็นกราฟแสดงภาพรวมในการแยกแยะเชิงลึกด้วยครับผม ซึ่ง Policy Maker สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปดูได้ว่า ผู้คนมีการพูดถึงตัวนโยบายนั้นในโซเชียลมีเดียมากน้อยเพียงใด และส่วนใหญ่จะพูดถึงด้วยอารมณ์แบบไหน ความรู้สึกแบบไหน ในการพูดถึงมีความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายหรือเป็นภาวะซึมเศร้าหรือเปล่า แล้วนอกจากนั้นแล้ว ยังสามารถเลือกเปลี่ยนจากภาพรวมเป็น เจาะรายละเอียดตามการแยกแยะเชิงลึกแต่ละประเภทได้ครับ อย่างเช่นที่ผมเข้าความรู้สึก เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีเป็นกราฟที่จะโชว์ว่า จะมีผู้คนพูดถึงในความรู้สึกเชิงบวกกับเชิงลบมาก <coughs> มากน้อยเพียงไหนในแต่ละช่วงเดือน ซึ่ง Policy Maker ก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ เอาไปนั่งดูต่อว่า ในแต่ละเดือนนั้น มีนโยบายอะไรออกมาหรือมีเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ส่งผลดีหรือผลเสียต่อ การพูดถึงในนโยบาย แล้วก็เพื่อที่ว่าตัว Policy Maker สามารถเอาตรงนี้ไปใช้ปรับปรุงนโยบายเพื่อให้ตอบสนองต่อประชาชนได้ดียิ่งขึ้นครับ ต่อมาตรงข้างล่าง ตอนนี้ก็จะมีคำที่พบบ่อยในข้อความแต่ละประเภทนะครับผม จะแบ่งเป็นความรู้สึกเชิงบวกกับเชิงลบ แล้วก็จะมีตัวอย่างความคิดเห็นในแต่ละการจำแนกด้วยครับผม ซึ่ง <coughs> Policy Maker สามารถใช้ข้อมูลตรงนี้ในการ วิเคราะห์ได้ว่า คน เวลาคนพูดถึงใน ตัวนโยบายในเชิงบวกเขาจะพูดในลักษณะประมาณยังไง จะเจอคำพวกคำแบบไหนบ่อย ในเชิงลบจะเป็นแบบไหน และจะเจอคำแบบไหนบ่อย และนอกจากนั้นแล้วในตัวอย่างความคิดเห็นที่มีนั้น อาจจะมี ตัว feedback กลับมาให้ที่นโยบายด้วยครับผม ซึ่งเราก็สามารถเอาตรงนั้นไปใช้ปรับปรุงนโยบายเราให้ตอบสนองประชาชนต่อได้ยิ่งขึ้นไปอีกครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการ demo ตัว PC Milan